เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นกลุ่มอะนะคะ เราควรที่จะบอกความชัดเจนเหมือนถ้าเอาเป็นภาษาบ้านๆอะลุงคิดว่าพูดกันว่าให้เคลียร์หรือทะเลาะกันก่อนให้จบ
ต่อกัน ซึ่งวันที่คุณไม่มีลมหายใจแล้วอ่ะ คุณก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ สิ่งที่ฝั่งตรงข้าม พยายามพร่ำบอกกับคุณ จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้ คุณมอบสิ่งดีๆ มอบคำพูดดีๆ เรื่องราวดีๆ ประสบการณ์ดีๆ ของดีๆ ให้แก่กัน ตอนวันที่คุณยังมีลมหายใจ
ใครในที่นี้คะทำซื้อรถกี่คันกี่คันทำประกันรถทุกคันไหมคะ ยกมือมาหน่อย ยกมือมาหน่อย โอเคโอเคค่ะ ส่วนใหญ่เนาะในที่นี้ก็คือซื้อรถกี่คัน ซื้อบ้านกี่หลังก็คือทำประกันกันหมดเนาะ ถามต่อ แล้วตัวของตัวเองอ่ะ ของตัวเองที่เป็นเจ้าของรถอ่ะ ทำประกันตัวเองไว้เท่าไหร่คะ พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย
ลึกเนาะแต่ว่าได้ยินมาแล้วก็จำมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเขาบอกว่า เหมือนกับว่าหลายกับหลายต่อหลายคนนะคะที่มองข้ามความสำคัญคือส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องสุขภาพเนาะแต่ว่ามันค่อนข้างจะอินเนาะก็เลยแบบว่ามีหลายต่อหลายคนที่มองข้ามความสำคัญของร่างกายตัวเอง แล้วก็อีกหลายต่อหลายคน
คุยกันในเรื่องภาษีที่ต้องรู้ของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แล้วก็อาจจะเสริมนิดนึงในเรื่องของภาษีของโค้ชครูออนไลน์นะคะ เพราะว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบในเรื่องของการแบ่งประเภทของภาษีนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน เดี๋ยวควรอยากรบกวนให้ทุกคนเตรียมปากกากระดาษนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องมีอะไรจดบ้าง มันจะเป็นรายละเอียดที่ซับซ้อนนิดนึง ให้เราประเมินรายได้ตัวเองแล้วแสดงต่อสรรพากรนะคะ ในบางประเทศเนี่ยสรรพากรเขาจะกำหนดเลยว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ย ควรมีฐานภาษีเท่าไหร่เก็บกี่เปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับประเทศไทยคือให้เราประเมินตัวเอง เพราะฉะนั้น ประเทศไทยรู้เงินในกระเป๋าเราทุกท่าน บางคนบอกว่า ถ้าไม่ครบ 3,000 ครั้งต่อปี